ตกระวังเสียชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงไปเลยเป็นคอร์สไปเลย
2 ชั่วโมงไปเลยเป็นคอร์ส
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ2 ชั่วโมงไปเลยค่ะ
พี่ชายค่ะพ่อน้องเนย
อ๋ออ๋อ พ่อน้องเนยเหรอคะ
พ่อน้องเนยใช่ค่ะ
อ๋อเคยสอนเธออยู่นะคะสอนภาษาอังกฤษนะเธอ
นี่พี่ปา
ค่ะเข้าในเลยค่ะ
เออเข้าข้างในเลยอ่ะเปลี่ยนชุด
เอาคอร์สเลยค่ะ2 ชั่วโมง
เอา2 ชั่วโมงโหลดเลือดล่มสิได้ไร
จ้า
เป็นคนอยู่อีหน่อยเป็นคน ก็อันบ่ค่อยสบายนะปวดศีรษะเป็นมาป่วยก็ดูเป็นอย่าง เลือดร่มไหล
ทำไมรู้ถึงที่
โอ้ยเป็นนั่นเป็นนี่แล้วหายใจก็บ่ออกมั่งยังไม่เมื่อยอยู่นะก็เมื่อย
ผีเสื้อเสร็จแล้วก็กดขนาบข้าง
เข้ามาเป็นหอบเป็นอย่างเลือดลมก็บ่ไหลนะ
กลับมาซ้ำท่าเดิมสังเกตไหมกลับมาซ้ำท่าเดิมนะแต่เราทำนวดสองข้างแต่ถ้าวัดโพเรานวดข้างเดียวใช่ไหม
เป็นแค่
ใช่ค่ะอาจารย์
ตัวนี้
เราก็ไปประยุกต์ใช้ได้
อืม
ใช่ไหมคะ
เป็นผู้แพ้แพ้ผู้เมื่อบ้านก็บ่ได้ไอจาม
เราจะนวดข้างเดียวก็ได้เราก็ตัดออกไป ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เข้ามาอยู่นี่นะเปลี่ยนสุดเปลี่ยนจังหวะที่กัน
แต่ว่าเวลาท่าสองมาตรฐานให้ได้ครบทุกท่าเอาท่านอนหงายท่านอนตะแคงท่านอนคว่ำ1 ชั่วโมงกรรมการเขาขอ1 ชั่วโมงเราก็จะเกิดทักษะ
เอาฟ้าได้แล้ว
พอเราเรียนตามลำดับอย่างเงี้ยพอไปสอบเราก็เกิดทักษะของเรา
ฟ้าแล้วฝีมือดี
พอไปปฏิบัติเราก็รู้แล้วคอนเซ็ปต์ทั้งหมดแล้ว
โอ้ยนี้อันน้องว่าสิให้พี่นวดให้อยู่
เราก็พร้อมแล้ว องค์ความรู้ทั้งใบประกาศอะไรเราพร้อมหมดแล้ว
หนังมันบ่ดีหูปวดตัวนี้แห้งๆอีกแล้วเลยก็ปวดหัว
ใครจะหมอยาขี้อวดหมอนวดขี้คุยโน่นนี่นั่น เราต้องมีสติ
แต่ว่าสิให้อ้ายเพิ่นเดี๋ยวเพิ่น ลางานนะเดี๋ยวเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเดี๋ยวเพิ่นมานวด
ประสบการณ์ทุกอย่างสอนเรา เสร็จแล้วพอจะลักษณะข้าง
เออเอา2 ชั่วโมงเลยอ้าย ไปนวดข้างนอกก็ได้เย็นราคาราคากันเองเลย
กันเอง
ติบบ่เป็นมิตรเป็นบ่
ไม่รู้ว่าเป็นเม็ดเลย
ไม่ได้เสือ เดี๋ยวมาผ่านไปนี่ก็ได้เสือผ้าอ้าย
เปลี่ยนเสียงนั่นเลยค่ะ
เปลี่ยนเสือ เออบ่เป็นหยังหรอก
เสร็จแล้วก็อีกด้านหนึ่ง
เพิ่นบ่ค่อยอัน เพิ่นเมื่อยนะเขาไปนี่แล้วเนาะ เอออันนับอัน
ตอนนี้มันอีกมัน
ทอดทอดเออเอาไป
ไม่
ใจแล้วมัน ได้แม่ เพิ่นอยากนวดอยากหยังอันสบายโตจักหน่อยนะ
เนี่ยสัตว์เลย
เสร็จแล้วโค้งคอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็เป็นคนม่วนเนี่ย
เออเอามีแห้งไม่แห้งก็ได้
แล้วก็รอบสะบักปีกสะบัก
ให้เลือดลมมันไหลไง เดี๋ยวลูก บ่เคยนวดโดนเลยได้ที่ปลา บ่ได้นวดจักเทื่อ อันพวกติดคุกบ่ค่อยได้ไปไสพี่มันมีเวลาว่าง
แล้วก็ปีกสะบัก
มันล่าซื่อๆได้นี่ บ่อีหลีเพื่อนหนูก็เป็นเพื่อนหนูก็บ่ได้ไปไส
แขนข้างบน
มันจะได้คุกรถผีคุกค่ะ
เขาพวกแหละ เสาร์อาทิตย์เลย
เอา2 ชั่วโมงเหรอเด้อ
เสร็จแล้วก็ ตีสะบักข้างใกล้ตัว เหมือนที่เรานวดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ส่งให้พี่ใหม่เด้อตัวนี้
ครับ
มันเป็นอย่างเด้ ผ่านผู้มาลดไปเลย
แต่กี้อยู่กรุงเทพได้นวดอยู่ แต่ว่ามันก็สิบ่
เดี๋ยวสิ้นงบประมาณนี้เขาก็จะประชุมของเทศบาลใครอยากจะลงรูปตรงไหน ใครอยากจะเปิดร้านนวด
สิเฮียนไปหนวดอยู่บ้านซื่อๆ
แล้วก็ตีสะบัก
เปิดปฏิบัติสามีบ่
เออ บ่ได้ไปแซ่นหนวด
ตุ๊กแกก็ว่าจะลงตัวค่ะพี่หน่อยเมื่อวานไปเข้าไปคุยกับครูที่บ้าน
เอาบ่
จ้า
ถนนคนเดิน
ใช่ค่ะเขาจะลงของเพื่อนเองเลยเดี๋ยวจะมาขอเพื่อนอาจารย์เอาเลยตุ๊กแกทำเลย
อืม
คนรู้คนประสบการณ์เยอะละ
วันไปงานเพื่อนก็บอกพี่อยู่
แพ้ทางไหล
พี่ก็เลยบอกว่าเอาสิเดี๋ยวจะหา
ไปท่านไหนคอยไปท่านไหน
ไรนี่จะต้องแบบ
ก็ไปบอกอาจารย์แสงจะส่งหมอนวดไป
นั่งเนาะ
กลับหลังหัน
ไง
เจ็บเจ็บ
ส่วนเสร็จแล้วเหยียบใต้พับขา
ขึ้นเหยียบเหยียบ
เหยียบค่ะ แต่ถ้าเฉลยจากปั๊บคุณเอาทุกท่านะก็2 ชั่วโมง ครูจะเอาสอนให้1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงให้ต่อเนื่องเลยนะคะนวดไปพร้อมกันเลย พอไปสอบระดับหนึ่งก็จะเริ่มแม่นขึ้น เข้าใจกระบวนการอะไรต่างๆเข้าใจประสบการณ์อะไรต่างๆเยอะแล้วก็ พับขา